สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เปิดคลิปมาทักทายกันด้วยปลาชะโดตัวใหญ่ๆ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาแกะพัสดุเลยนะคะ ว่าข้างในมันมีหยังนะคะ พัสดุนี้เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดนะคะ ข้างในเพิ่นก็สิมีปลาส้มปลาชะโดนะคะ เพิ่นหมักส้มมาให้นะคะ เปิดกล่องมาก็กลิ่นมาก่อนเลยค่ะ แสดงว่าของแท้นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ คนส่งแล้วก็คนเฮ็ดคนหานะคะ ของฝากบ้านเฮาจ้า มาขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็สิเป็นการตุ๋นปลาส้มปลาชะโดนะคะ เฮาเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ คือว่าเฮาอะบ่ได้เฮ็ดเลยนะคะ มื้อนั้นก็แกะพัสดุแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ บัดนี้เอาออกมาก็มาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ค้างน้ำให้มันเดือดค่ะ แล้วก็ทำการตุ๋นนะคะ แกะปลาส้มลงนะคะ แล้วก็พลิกไปพลิกมานะคะ จนปลาส้มมันสุกค่ะ แต่นี่เนื้อมันติดกันนะคะ พยายามสิเอาออกแล้วเอาออกบ่ได้นะคะ อาจจะได้แบ่งเป็นแบบท่อนสองท่อนแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ค่ะ ตุ๋นไปจนเนื้อมันบ่แม่นสีแดงนะคะ ก็แสดงว่าน่าจะสุกแล้วนะคะ พลิกไปพลิกมาจนเริ่มโอเคนะคะ เริ่มเนื้อบ่แดงนะคะ ปล่อยให้มันเดือดเรื่อยๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ น่าจะแบ่งกันได้แค่สองชิ้นค่ะ มันติดกัน <laughs> ตักใส่ถ้วยได้เลยจ้า กลิ่นหอมพร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็เสิร์ฟด้วยลูกโดดนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมกินจ้า สวัสดีค่ะ